ที่นี่สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพค่ะ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหกหก นะคะ วชิรธรรมสาธิต ห้าสิบเจ็ด นะคะ ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ค่ะ แขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครนะคะ เราเปิดอบรมหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ใช้เวลาในการเรียน ยี่สิบห้า วัน มีใบประกาศนียบัตรขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยได้ทุกจังหวัด ค่าลงทะเบียนเรียนคนละ หกพัน บาทนะคะ สบส.รับรองหลักสูตรให้เราแล้วค่ะ ยังไงสนใจนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงทางโค้งรูปตัว เอส เลยค่ะ จากปากซอย ห้าสิบเจ็ด มาประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะเจอทางโค้งตัว เอส ตรงนี้เลยนะคะ เลยไปประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ก็จะมีโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ นะคะ สังเกตง่ายๆ ปากซอย ห้าสิบเจ็ด จะมีปั๊มเชลนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ จากถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ ชื่อนภักทองพัฒน์ค่ะ เป็นเลขาของทางสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพ เชิญชวนนะคะ เด็กๆเยาวชนไทยมาเรียนรู้การนวดไทยฟรีค่ะนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถที่จะส่งบุตรหลานของตนเองนะคะ มาเรียนรู้กันได้ค่ะ จะสองวันสามวันหรือว่าห้าวันนะคะ จะได้นำความรู้ไปดูแลสุขภาพให้กับผู้ปกครองที่บ้านได้ด้วยนะคะ การดูแลเอาใจใส่ห่วงใยซึ่งกันภายในครอบครัวนะคะ ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้อบอุ่นนั่นเองค่ะ เด็กเองก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่ากิจกรรมแบบนี้ดีนะคะ ฝากช่วยส่งต่อให้กับคนอื่นนะคะ ในการที่จะเรียนรู้นะคะ การนวดไทยเพื่อเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาไทย การแพทย์แผนไทยจะได้คงอยู่คู่กับสังคมไทยไปนานๆนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า แปด หก เก้า สอง ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่นี่สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพค่ะ มีสามขั้นตอนด้วยกันนะคะ ตรวจจัดยาแล้วก็นวดค่ะ มา ใช้บริการกันได้เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงถึง สามทุ่มค่ะ นำโดยหมอบรรพตชัยล่านะคะ นายกสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพของเราค่ะ ค่ะนี่คือมุมของยาน้ำสมุนไพรนะคะ แล้วก็อาหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ รวมทั้งยาหม่องเป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะคะ มีสินค้าสมุนไพรมากมายไว้ดูแลสุขภาพของทุกคนค่ะ